มีรายงานว่ายูเครนจะมอบ สิทธิ์ให้กับสหรัฐในการครอบครอง แร่ที่มีราคาสูงบางส่วน ในยูเครน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2025 นักข่าวเควินสตีนได้รายงานว่า โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครน ตกลงที่จะ ยอมมอบสิทธิให้กับสหรัฐอเมริกา ในการครอบครองแร่ที่มีราคาสูงบางส่วนของยูเครน เพื่อแลกกับเงินภาษีที่สหรัฐอเมริกา ส่งให้กับยูเครนเป็นล้านล้านดอลลาร์ ตามการรายงานนี้ได้ระบุชัดว่า เซเลนสกี้กำลังจะยอมครับกำลังจะไม่ใช่ ยอมแล้วหรือว่าตกลงแล้ว กำลังจะหมายความว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนที่อาจจะ มอบสิทธิในการครอบครองแร่ที่มีราคาสูงบางส่วนของยูเครนให้กับสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันตัวแทนของทรัมป์จากสหรัฐอเมริกาเดินทางไปยังเคียฟพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนและเข้าพบโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครน โดยการไปครั้งนี้ ฝ่ายสหรัฐอเมริกาได้นำ ข้อตกลงเพื่อที่จะให้ยูเครนลงนาม ว่าด้วยเรื่องแร่ธาตุสำคัญของยูเครน เพื่อที่จะให้ยูเครนเซ็นและมอบสิทธิในการครอบครอง แร่หายากในยูเครนให้กับสหรัฐอเมริกา เป็นการ มอบให้บางส่วนครับตามการรายงานได้ระบุว่า 50% ของแร่ที่มีราคาสูงในยูเครนนั้นสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะได้แร่เหล่านี้ แต่ยูเครนก็ได้บอกว่า ในข้อตกลงนี้ ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนรวมทั้งไม่มีหลักประกันความปลอดภัยที่ชัดเจนให้กับยูเครน ดังนั้นยูเครนจึงยังไม่ลงนาม แต่ว่าในวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2025 เควินสตีนได้รายงานว่า เวลานี้ โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กำลังจะยอม ในเรื่องดังกล่าวให้กับสหรัฐอเมริกาครับ เควินสตีนได้บอกว่า สำหรับข้อตกลงนี้ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับ เมอรี่เมตส์ ที่ดำเนินการในการจัดการเรื่องเหล่านี้ และเป้าหมายต่อไปนั่นก็คือการยุติสงคราม สงครามในที่นี้กำลังหมายถึงสงครามรัสเซียรุกรานยูเครนครับ แหล่งข่าว Wall Street Journal ได้รายงานโดยการพาดหัวข่าวว่า ทำเนียบขาวและยูเครน ใกล้ที่จะมีการเจรจาเรื่องแร่ธาตุแล้ว โดยได้บอกว่าข้อตกลงดังกล่าวจะสามารถ ช่วยยุติความตึงเครียด ระหว่างเซเลนสกี้และทรัมป์ Wall Street Journal ได้บอกว่าดีลหรือว่าการเจรจาข้อตกลงกำลังใกล้เข้ามาแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าใกล้เข้ามาแค่ไหน ในวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครน ก็ได้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นภายในรัฐสภาของยูเครน รัฐสภาเวอร์โคนาราดา ตามการรายงานได้ระบุว่ารุสลัน สเตฟานชุก ประธานรัฐสภาของยูเครน รัฐสภาเวอร์โคนาราดา สเตฟานชุกได้บอกว่าการดำเนินงานในเรื่องข้อตกลง ด้านแร่ธาตุจะเริ่มต้นในสัปดาห์หน้า สเตฟานชุกได้กล่าวเพิ่มเติมว่ารัฐบาลเคียฟ ต้องการที่จะ ได้รับความกระจ่าง เรื่อง หลักประกันด้านความปลอดภัย จากวอชิงตัน หมายถึง ต้องการ หลักประกันด้านความปลอดภัยจากสหรัฐอเมริกาครับ เนื่องจากว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ในหนังสือที่จะให้มีการลงนามนั้น ยังไม่มีรายละเอียด หรือว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ครอบคลุม ที่จะช่วยให้ยูเครน ได้รับความมั่นใจว่า ความปลอดภัยจะเกิดขึ้นแก่ยูเครนถ้ามีการลงนามไปแล้ว สเตฟานชุกได้กล่าวต่อไปว่ายูเครนเองก็ต้องการที่จะให้มีการ จัดการนัดพบ ระหว่างเซเลนสกี้และทรัมป์ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนยังได้รายงานด้วยว่า ข้อตกลงว่าด้วยเรื่องแร่ธาตุนั้น จะมีการลงนามในนามของยูเครน โดย อังเดร ไซบิฮา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครน ก็จะเป็นคนที่ลงนามในข้อตกลงดังกล่าวครับ ส่วนฝ่ายสหรัฐอเมริกานั้นก็จะมีรัฐมนตรี กระทรวงการต่างประเทศ ของสหรัฐอเมริกาคือมาโคร รูบิโอก็จะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ลงนาม ตามการรายงานนี้ได้อ้างอิงจากแหล่งข่าวของ รองนายกรัฐมนตรีโอเล็กซี่ กอนชเลนโกของยูเครน แหล่งข่าว Sky News ได้รายงานว่ายูเครนไม่พร้อมที่จะลงนามข้อตกลงนี้ในรูปแบบหรือว่าแบบฟอร์ม หรือข้อตกลงที่เขียนไว้ในปัจจุบัน ซึ่งมันก็มีเพียงแค่ ข้อผูกพันสำหรับเคียฟเท่านั้น หลังจากที่มีรายงานออกมาว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา จะเป็นผู้ลงนามในข้อตกลงว่าด้วยเรื่องแร่ธาตุหายากแร่ธาตุสำคัญของยูเครน ก็อาจจะทำให้มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะ ข้อตกลงเรื่องสำคัญเหล่านี้ทำไมไม่ให้ทรัมป์และ เซเลนสกี้เป็นผู้ที่ลงนามในเรื่องดังกล่าว ในเช้าวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2025 กองทัพรัสเซียได้ใช้ปืนใหญ่ยิงโจมตีเข้าใส่หมู่บ้านคราสโนปิล ในจังหวัดซูมีประเทศยูเครน การยิงโจมตีด้วยปืนใหญ่ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหาย และมีประชาชนได้รับบาดเจ็บ1คน หลังจากที่กองทัพรัสเซียโจมตีหมู่บ้านคราสโนปิลด้วยปืนใหญ่ก็ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของยูเครนได้เข้าประจำการและได้ทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ ในเช้าวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในพื้นที่จังหวัดรอสตอฟ โรงงานกระดาษในรอสตอฟประเทศรัสเซียเกิดไฟลุกไหม้ครับ ไฟได้ลุกลามกินพื้นที่กว่า 1,500 ตารางเมตร ชาวบ้านในท้องถิ่นในรอสตอฟได้บันทึกคลิปภาพเหตุการณ์เอาไว้ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้ตั้งข้อสังเกตว่า ในพื้นที่ที่เกิดไฟลุกไหม้นั้นคาดว่าคงจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดการระเบิด การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2025 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 866,000 นาย เสียกำลังพลเพิ่ม 1,140 นายเมื่อวานนี้ครับ ผลของการสู้รบเมื่อวานนี้นำมารายงานให้ทราบในเช้าวันนี้ และนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้สูญเสียรถถังไปแล้ว 11,161 คัน เสียรถถังเพิ่มเมื่อวานนี้ 15 คัน รถเกราะเสียไปแล้ว 21,139 คัน เสียเพิ่มเมื่อวานนี้ 9 คัน เสียปืนใหญ่เพิ่ม 66 กระบอก ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ กองทัพรัสเซียสูญเสียปืนใหญ่ไป 23,528 กระบอก และรถบรรทุกน้ำมันเสียไป 38,243 คัน เสียเพิ่ม 138 คันเมื่อวานนี้ รวมทั้งอุปกรณ์พิเศษอีกหนึ่งรายการ นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่ทหารยูเครนหน่วยหนึ่งได้ยกกำลังพลเข้าไปทำการปิดล้อมโจมตีฐานของทหารรัสเซียในสมรภูมิการสู้รบซัปโปริเซียประเทศยูเครน ดูจากลักษณะก็คงจะมีการเปิดฉากยิงปะทะกันไปมาครับ ฝ่ายทหารยูเครนก็โจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของทหารรัสเซีย คิดว่าทหารรัสเซียก็คงจะมีการยิงสวนออกมาครับ จะสังเกตได้จากการที่ทหารยูเครนได้มีการใช้วิธีการยิงโต้ตอบ มีการวิ่งไปวิ่งมารวมทั้งมีการหมอบ เป็นการวิ่งเข้าไปยังจุดที่สามารถมองเห็นฝ่ายตรงข้ามได้ จากนั้นก็เปิดฉากยิงเข้าใส่ครับ ยิงเสร็จก็ถอยกลับมา โดยจะมีการให้ทหารอีกหนึ่งนายยิงคุ้มกัน ไม่ว่าการเจรจาเรื่องแร่ธาตุหายากระหว่างสหรัฐอเมริกากับยูเครนจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ว่าสิ่งที่เป็นหน้าที่ของทหารนั่นก็คือการสู้รบปกป้องประเทศ รวมทั้งผลักดันและขับไล่กองทัพรัสเซียให้ถอยร่นออกไปครับ การสู้รบยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ